มัดเขาให้เบิ้งพี่น้องนี่ สมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้วก็มีแบบนี้แหละครับแต่สมัยนี้หายากพี่น้อง มีแต่รถเกี่ยวอย่างเดียวแป๊บเดียว หน้าไรสองไรนี่มาถึงยี่สิบนาที
เดี๋ยวลงใส่ ยายให้เอามา อันนี้ก็ข้าว
อ่าสวัสดีครับพี่น้องสุภสุนครับมื้อนี้ นาซักอิสานบ้านบะฮีครับพาพี่พ่อน้องออกมาทงมาทาคือเก่าแหละครับ มื้อนี้พามาเกี่ยวเขา หน้าปังครับ เขามันว่านแล้วมันถอกบ่พร้อมกันพี่น้อง ก็เลยจะมาเกี่ยวมือเอา มามื้อนี้ก็สองสามคนแล้วครับกับบ่าวแม่นครับนี่
สวัสดีครับ
พ่อน้องมาครับพุ่นนะครับ สาวหมิวครับ แม่น้องมิกเนาะ นี่ครับเกี่ยวงานนี่แหละครับเกี่ยวไปสองมือหรือมือหนึ่งแล้วเนี่ย
สองมือ
<laughs> นี่ครับที่เหลือๆอยู่ฟังพุ่นแล้วครับจะมาเกี่ยว เอาขึ้นรถไปไว้บ้าน เดี๋ยวมาเล่มมาเล่มมาเล่ม นี่ครับ ที่เหลือนี่เขา มาลิก็ขอสิบเจ็ด ว่าหลังเขาพี่น้อง กำลังม่านกำลังถอก จะได้เกี่ยวอยู่ละมั่งนี่ นี่ครับ สามไรกว่าพี่น้องอยู่นี่ มาครับพี่น้องมาเกี่ยวน้ำกันครับ มาครับ พาไปเกี่ยวเขาครับ โอ้หญ้างามเลยตอนนี้ บ่เกี่ยวไปงัวเว้ย พอเกี่ยวยังเกี่ยวได้บ่วะ เกี่ยวใส่กะละมังไปเลย ก็บ่เกี่ยวบ่กินเนาะหญ้างัวกันเกี่ยวกินง่ายอยู่ โอ้เกี่ยวอยู่เว้ยมาเกี่ยวอยู่กว่าวะ ห้อยไฟตัด
มือเจ้าของก็มาตัด
พี่แมนอย่าลืมมัดต้นนั้นเด้อ
นี่ครับ เบิ่งการสาธิตการมัดเข่าพี่น้องนี่ นาซักเคยมัดอยู่พี่น้องแต่บ่มีแห้งดึงครับ มัดเข่าให้เบิ่งพี่น้องนี่ สมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้วก็มีแบบนี้แหละครับแต่สมัยนี้หายากพี่น้อง มีแต่รถเกี่ยวอย่างเดียวแป๊บเดียว หน้าไรสองไรนี่มาถึงยี่สิบนาที นี่ครับ ให้เบิ่งการมัดรักมัดสองมัดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเกี่ยวเขาครับพี่น้อง คุณครับ
แบบนี้ ไม่เข้าใจในตัวเอง เวลาที่ผ่านไปฉันได้ทำอะไรลงไป เกลียดตัวเอง ที่ฉันเคยทำร้ายเธอ เธอที่รักฉันไม่เข้าใจรักเธอทำด้วยใจฉันได้ทำอะไรลงไป
คุณครับ แม่น้องหมากหรือว่าสาวหมิวฮอกกำลังเกี่ยวครับ
เมื่อก่อนฉันเป็นคนชั่วร้ายคนไม่ดีไม่เคยแคร์อะไรอะไรเลยสักอย่าง ฉันเดินหลงทางไปไขว่คว้าไปตามหาความรักศรัทธาที่มีจริงๆอยู่ที่ใด ฉันสับสนกับตัวเองจนแหลกเหลวเป็นคนเลวๆทำลายหลักเราจนปีปน เธอคนนั้นพร่ำบอกแม่งเอ๋ยมึงเป็นคนดีได้ไหม น้ำตาเธอไหลเมื่อเธอเห็นฉันทำความผิดชีวิตที่ฉันคิดว่าไร้ค่า แล้วเธอก็ทรุดลงบนพื้นดินกอดขาฉันไว้เธอยังร้องไห้ยังพ
โอ้ต้มครับพี่น้องต้ม
ำผิดเองที่ทำร้าย
สวัสดีครับ มาเกี่ยวข้าวน้ำกันครับวันนี้
แต่เธอจะเดิน
ต้มหลายพี่น้องโอ้
ไปฉันผิดเอง
โอ้ข้าวตัวนี้มัน เนาะแต่ว่า พี่น้องเรียบร้อย
เมื่อก่อนฉันเป็นคนชั่วร้ายคนไม่ดีไม่เคยแคร์อะไรอะไรเลยสักอย่าง ฉันเดินหลงทางไปไขว่คว้าไปตามหาความรักศรัทธาที่มีจริงๆอยู่ที่ใด ฉันสับสนกับตัวเองจนแหลกเหลวเป็นคนเลวๆทำลายหลักเราจนปีปน เธอคนนั้นทำบอก
เราก็ใช้บ่ได้ดอก มันเบา ครับมันหน้าก็มีน้ำครับต้องใส่ กระมังครับร้อยแล้วก็มัดใส่กระมังครับเดี๋ยวหิวไปอีกทีนึงครับ นี่ก็ลอยไปเลยลากไปเลยครับ นี่ มาเบิ่งบะแม่นเกี่ยวเขาครับ เบิ่งกันด้วยครับคุณรุ่นหลังครับ ว่าเขาเกี่ยวเขาจังไหน ครับ หายากกับสมือนี่สิมีแบบว่ามาเกี่ยวเขาแบบแบบ นี่แต่รถเกี่ยวพี่น้อง อันนี้กับแม่น้องแม่น้องมาครับ เกี่ยวครับ มาเกี่ยวเขาน้องกันเด้อพี่น้องมาซอยเด้อพายุใกล้ยุใกล้ครับ นี่ครับ โอ้เกี่ยวเขา นี่ครับ เต็มเปรี้ยวเลยครับเนี่ยได้สี่หาพรแล้วครับ นาสาวก็เกี่ยวพร้อมกันนี่ครับได้สองพรครับ ฝีมือเติบอยู่ นี่ครับ เกี่ยวแล้วก็มัดแล้วก็ใส่กระมัง ลากขึ้นรถครับ โอ้ก็เลยอยู่ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่ครับนั่นสิแล้ว เดี๋ยวมาเอฟ อัพอัปเดตอีกรอบนึงครับ เกี่ยวเขาต่อบัดนี้พี่น้อง ห้อมแล้วพี่น้องห้อมแล้วนี่นะครับ เกี่ยวมาได้ประมาณนึงแล้วครับ เกือบชั่วโมงแล้วละ มองนี้เกือบ ที่แล้วแล้ว นี่ครับซอยกันเกี่ยวครับ เทนาซักนี่มาซอยทำเห็ดให้มันยุงเด้อ
ฉันรู้ดีว่าเธอเจ็บ มากเกินจะพูดใจอีกไม่นาน ไม่ให้เขาเห็นว่าที่จริงฉันนั้นร้องไห้โอ้เจ้านกน้อย
พี่น้อง
คล้อยตามลมดื่มด่ำให้สาสมที่เธอทำให้ใจฉันแตก เมื่อไหร่
ห้อมแล้วครับห้อมแล้วครับเหลือประมาณสามสี่กรัมครับตรงนี้
เอาไทยกันล่างเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเหลืออีกจมหนึ่งครับตั้งเป็นออกทั้งนี้ก็
ถือไปก่อน
นี่เดี๋ยว มาแม่นสีเกียวตรงนี้ครับประมาณสามสี่กรัมเนี่ยมัดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเอาต่อก่อน
นั่นนั่น
พุ่นแล้วครับ สามียาวไม่ต้องพุ่นแล้วครับเลยอยู่มองคางคางข้องครับพุ่น เฮ้ยเหลืออึดอึดใจหนึ่งพี่น้องนี่ เหลืออึดใจหนึ่งครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ เหลืออยู่ประมาณสามสี่กรัมครับนี่ มันทั้งบ้านพุ่นพ่อแม่ก็ต้องขนเขาเอาไว้ขึ้นรถครับ เอาไปตากที่บ้านพี่น้อง มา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 ซอยกันแน่นี่แป๊บนึงแล้วนี่ใกล้สิแล้วเหรอ เรียบร้อยพี่น้อง เออจังม่วงอ่ะนี่ นี่ครับ เดี๋ยวมาสุดท้าย ครับพี่น้องครับนี่ครับเอาขึ้นเราเอ้ยเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับนี่เขาที่เกี่ยว เกี่ยวหญ้าไปพร้อมครับไว้งัว นี่ครับ รถกระบะหนึ่ง เฮ้ย นี่ครับ ผักแล้วกินน้ำกินท่ามันกลับบ้านครับ เออ เอาแม่นครับสามีก็ขนของมาแล้วครับ ไปยังวะนี่
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วโอ้เกี่ยวแล้วเหรอ
เกี่ยวแล้วแล้ว
เมื่อเมื่อบันพี่น้อง
เมื่อเมื่อกินข้าว
มากินลาบเป็ด
อ่า
หน้าว่าน
ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องกลับบ้าน ขากล่อง ขากล่อง ขึ้นแล้วครับ ไปไปเมื่อเมื่อ เออ ไงพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้ครับแก้วเขา นับปังครับ มาเกี่ยวที่มันพอก่อนเนาะ เดี๋ยวนะพี่น้อง กะนี่ สาวหมิวครับ
หน้านี้ หน้านี้เขาเกี่ยว
แม่น้องมาครับพ่อน้องมาครับ บอแม่น
หน้านี้เขาเกี่ยวให้ของเขาเขาบ่เกี่ยวให้สิ
เออ วันนี้รถเกี่ยวครับรถเกี่ยวผมมาเกี่ยวให้ครับหน้ามันขอก่อนมัน ประมาณงานหนึ่ง ประมาณไรหนึ่งเลยครับ อีกสามไรว่าท่านถอกันเลยเขาก็เลยผมมาเกี่ยวไห้ก็เลยเกี่ยวมือครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้นาซาอิสานมานี้ครับพอมอแม่นสาวหมิวครับ มาไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ